แนะนำวิธี การไล่ลมเบรกลมคลัตช์นะครับ แบบง่ายๆทีเดียวมาเลย ไม่ต้องไป คอย เหยียบปล่อยๆทำคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวจะบอกให้รู้ว่าทำยังไง ใช้ต้นทุนน้อยด้วย ครับประดิษฐ์ขึ้นมาครับทำเป็นตัวดูด พอดีเราเป็นร้านแอร์อยู่แล้วนะเราก็เลยมี ใช้เครื่อง vacuum แอร์ก็ได้นะ แล้วเราก็มาทำต่อสายอย่างเงี้ยจากนั้นเราก็เปิด อย่างนี้นะครับ เตรียมครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ไม้ปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับแต่ตอนนี้ลองเปลี่ยนตัวบนเสร็จแล้วลองไล่ลมมาก่อน จะเอาน้ำมันเก่านี่คือน้ำมันเก่าที่ออกมา จากระบบนะครับดำปีเลยครับ มันก็เลยทำให้ลูกสูบพวกนี้ตาย ติดขัด เหยียบมาบ้างไม่มาบ้างนะครับหลังจากเราเปิดด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอาปลายสายด้านหนึ่ง จ่อที่ข้างดูด ของเครื่องแว็กนะครับและอีกข้างหนึ่งไปเข้าที่ หัว ไล่ลม นี่นะครับหัวไล่ลมแม่ปั๊ม เราก็คลายเลยครับ คลายเสร็จ แล้วเราก็ ครับ ปลายสายข้างหนึ่ง ดูดเลยครับ ดูด นะครับน้ำมันกำลังมานะ เราก็จะเห็นว่ามัน ถ่ายน้ำมันอย่างเงี้ยครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ครับ ถ่ายอย่างนี้นะครับจน ไล่ไปเรื่อยๆจนมันใสครับ ก็พอ พอแล้วก็ออกครับ แล้วก็มา ลองเหยียบคลัตช์ดูนะครับ นี่ครับตึงเลยครับ ดูดทีเดียวก็ คลัตช์มาแล้วครับ ทำคนเดียวได้นะครับไล่ลมคลัตช์แบบง่ายๆ